สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมคอนโดห้องใหญ่ใจกลางเมือง โครงการ อคาเดเมีย แกรนด์ ทาวเวอร์ รายละเอียด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ขนาดห้อง 91.46 ตารางเมตร ชั้น 15 ระเบียงกว้างมาก เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้บิลท์อิน โซฟา ทีวี แอร์ 3 เครื่อง เตียงพร้อมฟูก เครื่องทำน้ำอุ่น เคาน์เตอร์ครัว เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน เครื่องซักผ้า ส่วนกลางครบครัน สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ฟิตเนส เดินทางสะดวก BTS พร้อมพงษ์เพียง 500 เมตร BTS ทองหล่อ 800 เมตร สถานที่ใกล้เคียง Emquartier สวนเบญจสิริ โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท นัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณฤทธิ์ 0942878264 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor